ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลโตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนา ผมมีเรื่องหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องครับเพื่อจะส่งต่อไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านกำกับดูแล ในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งขึ้นตรงต่อสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านประธานครับได้เกิดเหตุไฟไหม้ ในวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาในเวลา 10:15 น.นำความเสียใจและเศร้าโศกให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างยิ่ง ผมได้รับเรื่องร้องทุกข์ และขอร้องมาจากท่านพระอธิการสุชาติปัญญาปัจโชโตซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดหนองกระทุ่ม และกำนันศักดิ์ชัยชาติพุทธานายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชสีมาท่านนายกสุทินชาติพุทธานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่ม ว่าในวัดหนองกระทุ่มนั้นเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุ195 ปีครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ได้ไหม้ศาลาการประเรียนซึ่งเป็นอาคารไม้2ชั้นมีอายุเก่าแก่มากครับถึง55 ปี ทำให้ตัวอาคารหลังนี้ซึ่งเป็นอาคารขนาดกว้าง15 เมตรยาว31 เมตรครึ่ง มีห้องสำหรับพระจำวัด9ห้องมีห้องเก็บของ2ห้องห้องเก็บของมีค่าวัตถุมงคลอีก2ห้องและห้องปฏิบัติ สงฆ์กิจสงฆ์อีกเสียหายทั้งหมดครับรวมพื้นที่618 ตารางเมตรซึ่งในขณะเดียวกันหลังจากเหตุเพลิงไหม้สงบลงใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้มีหน่วยงานทางทหารนะครับทางอำเภอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมาได้ลงไปตรวจสอบ ทั้งหมดทั้งปวงนี้สาเหตุที่เบื้องต้นได้ตั้งกันไว้ว่าเป็นการไฟฟ้าลัดวงจร และจะต้องใช้เงินในการที่จะปฏิสังขรณ์ถึง 3,500,000 บาท ผมกราบเรียนท่านประธานไปยังนายกครับ ได้โปรดกรุณาเร่งรัดเงินที่จะช่วยเหลือในการที่จะปรับปรุงวัดแห่งนี้เพราะทราบข่าวจากสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมาว่าจะต้องใช้ระยะเวลาถึง2 ปีในสถานการณ์โควิดพี่น้องประชาชนเดือดร้อนอยากจะเห็นท่านนายกรัฐมนตรีได้เร่งรัดเยียวยาช่วยเหลือในการปรับปรุงอาคารครับกราบขอบพระคุณครับ